สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับ Arm Namsub นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเบื้องต้นก่อนที่เราจะใช้งาน Photoshop นะครับ เดี๋ยวเปิดขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้เป็น Photoshop สองพันยี่สิบ นะครับผม สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด ก็จะคล้ายๆกันนี่นะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ต้อง Create New ตรงนี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับ เพื่อนๆน่าจะพอรู้อยู่แล้ว เปิดมาก็จะเป็น Layer Background นะครับ ตรงนี้เรียกว่า Layer นะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรกับมันเราต้องทำการ New Layer นะครับ โดยคลิกที่ตรงนี้นะครับ Create New Layer นะครับ กดขึ้นมามันก็จะขึ้นเป็น Layer อยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ กดสองครั้งสามครั้งก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ Layer ที่อยู่ด้านบนมันจะทับ Layer ที่อยู่ด้านล่างเหมือนเป็นหน้ากระดาษทับซ้อนกันอยู่นะครับ เหมือนเป็นหน้ากระดาษที่ทับซ้อนกันอยู่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูโดยการเทสีลงไปนะครับ เราคลิกที่ตัวไหนมันจะกระทำกับตัวนั้นนะครับ ผมคลิกที่ layer หนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นสีแดงผมเทสีแดงลงไปที่ layer หนึ่ง layer ที่สองผมจะเทสีเขียวลงไปนะครับ layer ที่สามผมจะเทสีน้ำเงินลงไปนะครับ เห็นไหมครับว่า layer มันจะซ้อนทับกันอยู่นะครับ อย่างนี้เลยครับ นี่สามทับสอง สองทับหนึ่งอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราคลิกที่ layer หนึ่งตอนนี้ผมอาจจะลองใช้ยางลบดูนะครับ ถ้าคลิกที่ layer หนึ่งแล้วมาลบตรง เห็นครับ สีน้ำเงินมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่จริงๆแล้ว layer หนึ่งมันถูกลบไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้คือการปิดตานะครับนี่ผมปิดตาเห็นไหมครับ สีสีแดงมันถูกลบ ถูกลบไป แล้วพอเราเปิดตา layer ที่สองขึ้นมา layer ที่สามขึ้นมา มันก็จะทับ ทับ layer อยู่นะครับ อันนี้คือจะเป็นพื้นฐานในการเอาไปตัดต่อรูปภาพเลยนะครับผม แล้ว layer มันก็สามารถเราไปสลับที่กันได้นะครับ อย่าง layer สองตัวนี้ผมเอาขึ้นไปข้างบนครับ มันก็จะทับ layer สามอยู่ เอา layer สีเขียวเลื่อนขึ้นไป มันก็จะทับ อย่างเงี้ยครับ มันสามารถเลื่อนอันไหนไปไว้ข้างบนข้างล่างได้หมดเลยนะครับ มันก็จะซ้อนทับกันอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับ layer ครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำการตัดต่อรูปโดยใช้แค่ layer แล้วก็ใช้ยางลบใช้ brush อะไรพวกนี้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ